นี่นะคะ อันนี้ผู้ชายเลยนะ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ท่าเทียบเรือ pakbara วันเย็นๆ นะครับ
ไม่เย็นแล้ว ค่ำแล้ว
หมดแล้วครับ แหลงใต้ ทำเสียงผู้ชายเลยเธอ เดี๋ยวคนว่ากะเทย
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ตุ้ย ตุ้ย
เออ นี่มานี่ไม่มีคนแล้วนะครับ ไม่มีคนแล้วนะครับ คนละวันหมดแล้ว
กลับไปกินข้าวเลยครับ
เออ แต่ว่ากะเทยมาได้
ครับผม
กะเทยมาทำอะไรครับ
มาล้างห้องน้ำ
มากะเทยมาหาผู้ชาย อันนี้นะคะ ท่าเรือเวลาลงไปเกาะลงตรงนี้นะคะ เป็นลีเป๊ะใช่ไหม
ลีเป๊ะ ลีเป๊ะ ลีเป๊ะ
แต่ว่า
ถ้าหาผู้ชาย
ใช่
ไปลงที่นี่
โอ้
ไปตรงนู้นเรือส่งสินค้า
แหลงใต้ดีกว่า เดี๋ยวแหลงกลาง แหลงกลางมันชับแรง ให้เราแหลงใต้ดีกว่าเดี๋ยวเธอ
โอเค
อันนี้คือท่าเรือส่งสินค้าไปเกาะหลีเป๊ะนะคะ มันจะใช่ไปตรงนี้ใช่ไหม
แม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ ผู้ชาย นี่นะคะ คือท่าเรือส่งสินค้าไปลงเกาะหลีเป๊ะ เละทุกวัน โอเค พอจบก่อนเนาะ